ปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ ราคาทองคำกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันเลยทีเดียว แต่คำถามใหญ่ที่คาใจนักลงทุนทุกคนเลยก็คือ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย มันคือโอกาสทองให้เรารวยขึ้น หรือมันเป็นกับดักที่ล่อให้เราเข้าไปติดกันแน่ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูตัวเลขนี้ครับ ราคาทองคำแท่งในบ้านเรานี่แหละ พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลเลย แตะระดับที่ โอ้โห ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนจริง ๆ แล้วปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทยนะครับ ในตลาดโลกเอง ราคาทองคำก็พุ่งทะลุเพดานไปแตะระดับกว่า สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้วเหมือนกัน ยืนยันเลยว่านี่คือกระแสที่มาแรงทั่วโลกจริง ๆ
พอเจอสถานการณ์แบบนี้ เราก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วล่ะครับว่า นี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ หรือมันเป็นสัญญาณเตือนของฟองสบู่ที่ใกล้จะแตกเต็มที เอาล่ะครับ เราจะมาวิเคราะห์ปัจจัยทั้งหมดเพื่อหาคำตอบไปด้วยกัน
และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เริ่มจากภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบัน ไปดูปัจจัยขับเคลื่อนระดับโลก ถอดรหัสสัญญาณจากเฟด เรียนรู้วิธีรับมือกับความผันผวนรายวัน พร้อม checklist สำคัญก่อนลงทุน และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้า ว่าอนาคตของทองคำจะเป็นอย่างไร
ท่ามกลางความร้อนแรงของตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับ มันมีความรู้สึกหนึ่งที่นักลงทุนหลายคนกำลังเผชิญอยู่ นั่นก็คือความกลัว ความกลัวที่จะติดดอย หรือการเข้าไปซื้อที่ราคาสูงสุด แล้วก็เห็นมันร่วงลงมาต่อหน้าต่อตา
คือความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่าไอ้ความผันผวนรอบล่าสุดเนี่ยมันเคยสร้างแผลใจให้นักลงทุนที่เข้าไปซื้อตอนราคามันทะลุ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทไปแล้วรอบหนึ่งพอมาถึงจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง คราวนี้เลยเต็มไปด้วยความลังเลเลยครับว่า เอ๊ะจะเอายังไงดี
แล้วอะไรล่ะ คือกลไกเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนราคาทองคำให้พุ่งสูงได้ขนาดนี้ บอกเลยว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยเดียวครับ แต่มันคือการรวมตัวกันของหลาย ๆ ปัจจัยระดับโลก ที่ประจวบเหมาะจนกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว สไลด์นี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอเงินเฟ้อสูงปรี๊ด ความไม่แน่นอนทางการเมืองก็เพิ่มขึ้นอีก นักลงทุนก็เลยวิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ แต่ในจังหวะเดียวกัน ธนาคารกลางสหรัฐก็ดันส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยอีก โอ้โห มันเลยยิ่งทำให้การถือทองคำน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น ปัจจัยทั้งหมดนี่แหละครับ ที่เกื้อหนุนกันจนสร้างแรงส่งมหาศาลให้กับราคาทองคำ
แต่ในบรรดาปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานะครับ มีอยู่ตัวแปรหนึ่งที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุด นั่นก็คือสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟด เรามาถอดรหัสกันดีกว่าครับ ว่าการตัดสินใจของเฟดเนี่ยมันส่งผลต่อราคาทองคำโดยตรงได้ยังไง
คอนเซปต์สำคัญที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนเลยก็คือคำว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงครับ มันไม่ใช่ตัวเลขดอกเบี้ยที่เราเห็นประกาศกันทั่วไปนะ แต่มันคือผลตอบแทนจริง ๆ ที่เราได้รับ หลังจากที่หักผลกระทบจากเงินเฟ้อออกไปแล้วต่างหาก และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย ลองคิดดูนะครับ ถ้าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง มันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน หรือถึงขั้นติดลบเนี่ย มันก็แปลว่าการที่เราฝากเงินไว้เฉยๆในธนาคารเนี่ย มูลค่าเงินของเรามันลดลงทุกวันนะ ทีนี้ทองคำที่ปกติเรามองว่า เอ้ย มันไม่มีปันผล ไม่มีดอกเบี้ย อยู่ดีๆ มันก็กลายเป็นของที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย แต่ปัญหาก็คือ สัญญาณล่าสุดจากเฟดกลับสร้างความสับสนให้ตลาดอย่างมาก คือถึงแม้จะเริ่มผ่อนคลายนโยบายลงบ้างแล้ว แต่ก็ยังสงวนท่าที ไม่ยอมให้คำมั่นสัญญาอะไรเพิ่มเติม ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้ราคาทองคำผันผวนสุดๆ
ในเมื่อความผันผวนมันคือหัวใจสำคัญ งั้นเราลองซูมเข้ามาดูใกล้ ๆ กันบ้างดีกว่าครับว่า ในแต่ละวันเนี้ยราคาทองคำมันสามารถเหวี่ยงขึ้นลงอย่างรุนแรงได้ยังไง แล้วช่วงเวลาไหนกันที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
สำหรับนักลงทุนสายเทรดรายวันแล้วเนี่ย จังหวะเวลามันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ตารางเวลานี้ก็เหมือนแผนที่ที่จะบอกเราว่าช่วงไหนคือโซนอันตราย ที่ราคาพร้อมจะเหวี่ยงอย่างรุนแรง โดยเฉพาะช่วงหัวค่ำที่ตลาดสหรัฐเปิด ซึ่งมักจะชนกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญพอดี ในตลาดที่ผันผวนรุนแรงแบบนี้นะครับ การมีวินัยมันไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญ แต่มันคือสิ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดเลย เครื่องมืออย่างการตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยจำกัดความเสียหายของเราได้ เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาหันกลับมามองที่ตัวเองกันบ้าง นี่คือ สามคำถามสำคัญ ที่ทุกคนควรถามตัวเองให้เคลียร์ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในทองคำช่วงนี้ อย่างแรกเลย ต้องประเมินมุมมองภาพรวมเศรษฐกิจของเราก่อน เราเชื่อว่าดอกเบี้ยจะลดลงจริงไหม แล้วความไม่แน่นอนของโลกจะยังคงอยู่ต่อไปหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ การลงทุนในทองคำก็ยังคงดูน่าสนใจอยู่
คำถามที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เงินที่เอามาลงทุนเนี่ยเป็นเงินเย็นจริง ๆ ใช่หรือไม่ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ต้องใช้เวลาในการสร้างผลตอบแทนนะครับ การเอาเงินร้อนหรือเงินที่จำเป็นต้องใช้ในเร็ววันนี้มาลงทุน อาจจะบีบให้เราต้องขายในจังหวะที่แย่ที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้นความอดทนคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดเลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่ต้องตอบกับตัวเองให้ได้จริง ๆ คือ เราลงทุนเพราะเรามีแผนที่ชัดเจน หรือเพราะเราแค่กลัวตกรถ หรือที่เรียกว่า FOMO การลงทุนตามแผนคือการเดินหมากอย่างรอบคอบ แต่การไล่ตามกระแสก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งเข้ากองไฟ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วยการติดดอยเสมอ
แล้วจากนี้ไปล่ะ ทิศทางของทองคำจะเป็นยังไงต่อ ลองมาดูมุมมองของนักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำของโลกกันบ้างดีกว่าครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในตารางนี้ก็คือความเห็นที่เป็นเอกฉันท์อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ คือธนาคารชั้นนำทั่วโลกต่างก็มองตรงกันว่าราคาทองคำมีโอกาสไปถึงระดับ สี่พัน ดอลลาร์ ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อมั่นว่าปัจจัยขับเคลื่อนที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปในอนาคต
สุดท้ายนี้คำตอบของคำถามที่ว่าทองคำคือโอกาสหรือกับดัก อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเองก็ได้นะคะหากเรามองมันเป็นแค่เครื่องมือรวยทางลัด มันก็อาจจะเป็นกับดักที่อันตรายมาก แต่ถ้าเราเข้าใจบทบาทที่แท้จริงของมัน ในฐานะกรอบป้องกันความมั่งคั่งในระยะยาว นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้กับพอร์ตการลงทุนของเราก็เป็นได้ค่ะ